เครปวันเกิด เครปเย็นแป้งนุ่ม วิปครีมด้านในก็หอมละมุนสุดๆ ทำง่ายไม่ใช้เตาอบไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำแป้งเค้กมา หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวง เทใส่ลงไปในชามผสม น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ สอง ฟอง ในคลิปใช้ไข่ไก่เบอร์สอง ถ้าไม่มีไข่เบอร์สอง ตีไข่แดงและไข่ขาวรวมกันแล้วชั่งน้ำหนักมา หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะจ๊ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป สอง ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา นมสด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร น้ำ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ทำการกรอง ถ้ามีแป้งเป็นเม็ดๆค้างอยู่ก็บี้บี้บี้ลงไป ตัวแป้งที่ได้สามารถนำไปทอดได้เลยทันทีโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพักแป้ง ถ้าใครอยากได้แป้งเป็นสีต่างๆ ให้แบ่งแป้งที่ผสมไว้แล้วมาปริมาณตามชอบ แล้วหยดสีผสมอาหารสีที่ชอบลงไป คนผสมแป้งกับสีผสมอาหารให้เข้ากัน ในส่วนของสีผสมอาหารใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ๊ะ ถัดมามาดูขั้นตอนที่น่าจะยากที่สุดสำหรับมือใหม่นั่นก็คือการทอดแป้ง นำกระทะมาป้าใช้กระทะทอดเครปขนาด แปด นิ้ว ทาน้ำมันพืชบางๆลงไป ตัวกระทะแนะนำให้ใช้เป็นกระทะเคลือบหรือกระทะเทฟลอนนะ ตั้งไฟให้กระทะพอร้อน ส่วนตัวป้าเวลาจะเทแป้งเครปป้าจะถนัดที่จะจับกระทะขึ้นมา เอียงเล็กน้อย ตักแป้งเครปขึ้นมาประมาณเศษสามส่วนสี่ของกระบวย เทลงไปในกระทะ เอียงกระทะเพื่อให้แป้งเครปไหลไปทั่วๆ จากนั้นค่ะ ตั้งไฟอ่อนจนกระทั่งแป้งเครปสุก ถ้าแป้งสุกเขาจะดูแห้งๆนะคะ แล้วก็จะเหมือนมีฟองอากาศปุดขึ้นมาจากใต้ผิวของแผ่นแป้งเครป ตอนทอดสามารถขยับตำแหน่งของกระทะได้เพื่อให้แป้งเครปได้รับความร้อนที่ทั่วถึงและสม่ำเสมอ ความร้อนของกระทะก่อนเทแป้งเครปลงไปต้องพอดี ถ้ากระทะร้อนเกินไป เมื่อแป้งสัมผัสกับกระทะ แป้งจะสุกทันที ทำให้ไม่สามารถกลิ้งแป้งให้ไหลไปทั่วๆกระทะได้ หรืออีกหนึ่งกรณีกระทะที่ร้อนเกินไปก็จะทำให้ตัวแป้งเครปที่ได้ไม่เนียน มีรูพรุนเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ากระทะร้อนน้อยเกินไป ตัวแป้งจะไม่เกาะกับกระทะค่ะ มันจะไหลไปไหลมา ทำให้ไม่สามารถกลิ้งแป้งได้ทั่วกระทะเช่นเดียวกัน ตอนนี้ผิวแป้งแห้งดี แล้วก็มีฟองอากาศปุดขึ้นมาทั่วแผ่นแล้ว ยกกระทะขึ้นจากเตา แล้วก็ใช้พายยางหรืออะไรบางๆนะคะ แซะขอบแผ่นแป้ง คว่ำกระทะ เพื่อให้ตัวแผ่นแป้งเนี่ยร่วงลงมาที่ตะแกรงด้านล่าง แผ่แผ่นแป้งออก พักผึ่งไว้บนตะแกรงจนกระทั่งแป้งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน ตัวแป้งไม่ว่าจะสีไหนก็ใช้วิธีการทอดวิธีเดียวกันเลยนะคะ แป้งหนึ่งสูตรจะสามารถทอดแผ่นแป้งเครปได้ สิบถึงสิบสอง แผ่น แล้วแต่ว่าทำแผ่นหนาหรือแผ่นบางแค่ไหน ในระหว่างที่รอให้แป้งเย็นสนิท เรามาตีวิปครีมกัน วิปครีมในวันนี้ป้าใช้ตัว Rich Gourmet Trio ตัวนี้จ้า ตัวนี้เขามีส่วนผสมของนมวัวแท้จากสเปน ทำได้ทั้งเมนูข้าวหวานและเครื่องดื่ม ครีมรสจืด หอมมัน ทำได้หลากหลายเมนู เวลาจะใช้งานนะคะ ให้นำออกมาจากตู้เย็น แล้วก็เขย่าให้เข้ากันทุกครั้งก่อนใช้ เท Rich Gourmet Trio ห้าร้อย กรัม หรือ สอง ถ้วยตวงลงไปในโถตี ถ้าเป็นไปได้โถตีหัวตีแช่เย็นก่อนเอามาใช้จะดีมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป ห้าสิบ กรัม หรือ แปด ช้อนโต๊ะ ชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้สามารถปรับปริมาณน้ำตาลไอซิ่งได้ คนคนวิปครีมกับน้ำตาลไอซิ่งให้พอเข้ากัน ตี Rich Gourmet Trio และน้ำตาลไอซิ่งด้วยความเร็วกลางจนกระทั่งขึ้นฟู ถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆ อาจจะรองตัวโถตีด้วยอ่างน้ำแข็งด้วยก็ได้นะคะ จะได้ตีวิปครีมได้ง่ายขึ้น Rich Gourmet Trio ตัวนี้เนี่ยทำเมนูได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูส เค้ก ชูครีม เครื่องดื่ม หรือว่าอาหารต่างๆ ตีแล้วสามารถขึ้นฟูได้ถึง สาม เท่า หนึ่งกล่องสามารถปาดเค้กขนาด หนึ่ง ปอนด์ได้ถึง หก ก้อนเลยนะ Rich Gourmet Trio สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ จากเพจ Facebook ของทาง Rich ยังไงเดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ หลังจากตีจนกระทั่งขึ้นฟูได้แบบนี้แล้ว ถ้าอยากให้ครีมเนียนขึ้นอาจจะตีด้วยความเร็วต่ำเพื่อไล่ฟองอากาศอีกสัก สามสิบ วินาทีก็ได้ เมื่อตีวิปครีมเรียบร้อยแล้ว นำครีมที่ได้ใส่ถุงบีบ นำแป้งเครปที่พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วมา อยากได้ด้านไหนโชว์ขึ้นนะคะ ก็ให้เอาด้านนั้นคว่ำลงบนถาดนะ บีบ Rich Gourmet Trio ลงไปตรงกลาง ป้าจะบีบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพับเป็นสี่เหลี่ยม นำผลไม้สดหรือไส้ต่างๆที่ต้องการวางเรียงลงไป จะเปลี่ยนจากตัวผลไม้สดเป็นบรรดา filling รสต่างๆ ช็อกชิพ หรือขนมอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ หรือจะไม่ใส่อะไรเลยก็ได้นะ ใช้แค่ตัววิปครีมเปล่าๆก็อร่อยแล้ว จากนั้นบีบ Rich Gourmet Trio ทับที่ด้านบนอีกหนึ่งชั้น ขนมหนึ่งชิ้นนะคะ ป้าจะใช้ตัววิปครีมทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ กรัม นำแป้งเครปอีกหนึ่งแผ่นมาปิดคลุมวิปครีมไว้ กดกดกดให้แผ่นแป้งเครปแนบกับตัววิปครีม พับขอบแผ่นแป้งเครปแผ่นล่าง พับขึ้นมาทั้งสี่มุมเลยนะคะ เอาให้ได้รูปทรงที่ต้องการ ตัวเครปเค้กวันเกิดเนี่ยจริงๆแล้วอยากได้กว้างยาวแค่ไหนแล้วแต่เลยนะคะ หลังจากพับแป้งมาแล้วเนี่ยใช้มือกดกดเขานิดนึง มันอาจจะมีการเผยอออกบ้างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจัดแต่งทรงทีหลังได้ นำกระดาษไขหรือกระดาษรองเค้กมา วางลงไปนะคะ บนเครปเค้กวันเกิดของเรา เล็งให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะ คว่ำถาดลง ตัวเครปเค้กก็จะมาอยู่บนตัวกระดาษจ้า แล้วก็นำเครปเค้กที่ได้วางลงไปในกล่องที่ต้องการได้เลย ถ้าอยากได้เครปเค้กที่มีขนาดพอดีกับกล่อง เราห่อในกล่องได้เลยนะคะ วิธีการห่อเหมือนเดิมเลยนะ เมื่อห่อเสร็จแล้วก็นำกระดาษไขหรือกระดาษรองเค้กมาวางประกบ คว่ำกล่องตัวเค้กก็จะมาอยู่บนกระดาษอย่างสวยงาม รอยขีดๆไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเขาจะหายไปเองค่ะ นำเครปเค้กที่ได้วางบรรจุลงไปในกล่อง นี่เห็นไหม พอดีเป๊ะเลย แล้วรอยขีดๆก็หายไปแล้วด้วย ทำแบบนี้จนครบทุกชิ้น ถ้าทอดแผ่นแป้งเครปได้ทั้งหมด สิบ แผ่น ก็จะทำเค้กแบบนี้ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ สำหรับการตกแต่งถ้าเราอยากวางอะไรลงไปตกแต่งด้านบน ให้เราใช้การบีบ Rich Gourmet Trio ลงไปก่อน จากนั้นค่อยนำผลไม้หรือขนมที่ต้องการวางลงไป เขียวๆอันนี้คือพาสลีย์ค่ะ เสียบป้ายวันเกิดลงไปซะหน่อย เสร็จแล้ว เครปเค้กวันเกิด ตัวกล่องอันนี้เป็นกล่องเบอร์เกอร์ชานอ้อยก็สะดวกดีนะคะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็แค่ปิดฝากล่อง แล้วก็นำไปมอบให้กับผู้รับได้เลย การตกแต่งสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ทำง่ายแล้วที่สำคัญอร่อยมากๆ สำหรับคลิปนี้ป้าหนึ่งขอขอบคุณ Rich Product Thailand สำหรับการสนับสนุนคลิปค่ะ ตกแต่งให้ดูตั้งหลายก้อน ชอบเครปเค้กวันเกิดก้อนไหน คอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ นี่นี่นี่ ถ้าใครแต่งแล้วรู้สึกว่ามันดูเรียบไป เราสามารถนำ Rich Gourmet Trio มาบีบตกแต่งได้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครบีบเยอะต้องตีเพิ่มนะ ป้าป้าหนูไม่มีฝีมือการตกแต่งเค้กเลย หนูจะทำได้ไหมเนี่ย ทำได้นะคะ ไม่ยากเลย แค่มี Rich Gourmet Trio อย่างอันเนี้ยก็แค่นำ Rich Gourmet Trio ที่ตีจนขึ้นฟูแล้ว มาบีบตกแต่งที่ขอบ แล้วก็โรยน้ำตาลน่ารักน่ารักลงไป เสียบป้ายวันเกิด แล้วก็อาจจะมีน้ำตาลไอซิ่งน่ารักน่ารักที่มีขายทั่วไปตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ จับมาแปะซะหน่อยแค่เนี้ย เสร็จแล้วจ้า แต่ถ้าใช้น้ำตาลไอซิ่งตกแต่งแบบนี้ ทำแล้วต้องรีบกินนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไอซิ่งละลาย ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบ ขออนุญาตคิดให้เฉพาะในส่วนของแป้งเครป แล้วก็ส่วนของวิปครีมนะจ๊ะ เนื่องจากว่าการตกแต่งและไส้ด้านในแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน ต้นทุนวัตถุดิบของวิปครีมหนึ่งสูตร เจ็ดสิบห้าบาท ส่วนต้นทุนวัตถุดิบแป้งเครปหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สามสิบบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบวิปครีมและแป้งเครปรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ถ้าทำเครปเค้กวันเกิดได้ทั้งหมด ห้า ก้อน ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของวิปครีมและแป้งเครปต่อก้อนจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบแปด สตางค์เท่านั้นเอง อันนี้ไม่รวมพวกผลไม้ที่ใส่ลงไปด้านในไส้ต่างๆ แล้วก็ของตกแต่งนะจ๊ะ ใครใส่อะไรลงไปบ้างต้องบวกเพิ่มเองนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่อง ค่าของตกแต่ง ค่าไส้ด้านใน และจีปาถะอื่นๆ เมื่อทำแล้วแนะนำให้รีบเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยววิปครีมละลาย แล้วก็ควรจะรีบกินให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง วันเพื่อความสดใหม่ของตัวผลไม้และขนมของเรา เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า